สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาส่องความงามของน้องเลม่อนไลม์นะคะ นี่นะคะเลม่อนไลม์เป็นไม้ในตระกูล colocasia นะคะ มีลำต้นนะคะสี ม่วงมังคุดนะคะ สลับกับสีครีมนะคะ แล้วก็จะมีเหลือบๆดำนะคะเพื่อนๆ อ่า นี่แบบนี้นะคะ ลักษณะใบจะมีสีเขียว อ่า พื้นใบสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะมีลายสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ สะดือสีชมพูอ่อนๆและเลื่อและเลื่อนะคะเพื่อนๆ การให้ลูกของเขาเนี่ย ลักษณะการให้ลูกของเขาจะออกมาเป็นไหลนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ต้นนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเซนนิดๆนะคะ แต่ว่านางนี่ก็ให้ลูกออกมาแล้วนะคะ ลูกดกมากๆเลยนะคะ อันนี้เราเลี้ยงแบบแห้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไม่มีการหล่อน้ำใดๆเลยนะคะ เลี้ยงไว้ในกล่องโฟมแบบนี้นะคะ ต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ นี่ใบสวยๆเลยค่ะ อันนี้ใบใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ เลม่อนไลม์เนี่ยเขาสูงได้สูงมากๆเลยนะคะ ความสูงของเขาเนี่ยเท่าที่เคยเห็นมานี่ก็ประมาณเมตรห้าสิบได้นะคะ นี่ค่ะ บางต้นสามารถสูงขึ้นได้ถึงสองเมตรนะคะ อยู่ที่สภาพอากาศแล้วก็วิธีการเลี้ยงของแต่ละท่านนะคะ วัสดุในการปลูกนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวเพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์ช่วยในการช่วยอะไรนะคะ เพอร์ไลท์ช่วยในการระบายน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำเนี่ยเขาจะแช่ขังนะคะ ระบายน้ำได้ดี มูลไส้เดือนช่วยบำรุงต้นนะคะ บำรุงรากนะคะ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะคะ ผสมกับดินใบก้ามปูค่ะ สวยๆค่ะ อวดน้อง นี่ค่ะ สวยจุงสวยจริง สวยจริงจังมากเลยนะคะ ราคาตอนนี้ อยู่ถือว่าไม่ไม่แพงเลยนะคะไหลเช่นกันนะคะ
แล้วแต่บางพื้นที่อีกนึง
โอ้ยสวยงามเด้ สะออนนะคะ ผุนแล้วนี่นะคะ โอ้ยสวย ชมหน่อยลูก หลงไหลนะคะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาชมอีกนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ